สวัสดีครับ วันนี้กลับมาทำตามสัญญาแล้วนะครับ ก็คือเราจะพามากินมาม่านิชชินคัพนะครับ ตามที่อิมแจบอมนะครับ leader ของ got7 กินกัน คือตลกมากมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อันเนี้ยพอแจบอมกินอ่ะมันก็ของขาด ก็เลยสั่งเป็นซีฟู้ดมารสซีฟู้ดมา แทนรสดั้งเดิมก่อน ของมาถึงวันหนึ่งเจ้าของร้านที่ดีลไว้ก็ ติดต่อมาบอกว่าของมาแล้ว ก็เลยได้มา2รสนะครับ วันนี้ถ้าเกิดทานได้ก็เดี๋ยวจะทานทั้ง2รสเลย ถ้าทานไม่ไหวก็ทานรสเดียวก่อน เพราะว่าเรามีรสหนึ่งก็คือพอดีไปแม่สะอี้หรือแม่สายมา ก็ไปเจอตัวนี้เลยนะครับ มาม่าเผ็ดของมาเลเซียที่อยากกินแบบมานานมากแล้ว กับ มันฝรั่งทอดนะครับ แบบเขาเรียกว่ารสอะไรอ่ะ Ghost Pepper นะครับ คือเผ็ดมากๆของมาเลเซียอะไรเงี้ย ก็จะมาลองกินด้วยนี้เหมือนกันนะครับ ทานพร้อมกับตัวกิมจิที่ ทำไว้น่าจะครบอาทิตย์แล้ววันนี้เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเทน้ำร้อนลงไปจ้ะ ปิดไว้นะจ๊ะ
เราจะเริ่มกินกันแบบไม่ใส่มายองเนสก่อนนะครับ สุกเร็วมากเลยอ่ะ อันนี้กระป๋องเล็กนิดเดียวนะครับ120 บาท ค่าส่ง27 บาทเป็น147 บาท อุ้ยอร่อยว่ะ อร่อย อร่อยเลยอ่ะ นี่ก็จะมีพวก กุ้ง เนื้อ แล้วก็ ไข่ เดี๋ยวเรามาทำแบบ ราดมายองเนสแบบที่เจบอมทำ
จริงๆคิดว่ามันจะถ้วยใหญ่กว่านี้เนาะก็เลยสั่งมาถ้วยเดียวด้วยความแพงด้วย กินไปนิดเดียวจะหมดถ้วยละ อันนี้เรา ใส่มายองเนสนะครับเหมือนจะบอมเขาไปดูหนังซีรีส์ญี่ปุ่นอะไรสักเรื่องนึงนะแล้วเขาก็แบบทำตามอ่ะซึ่งในซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ ใส่เป็นราเมงนะครับแต่ว่าแจบอมก็ดัดแปลงแล้วก็เลียนแบบแจบอมของเรา
มาลองชิมแบบใส่มายองเนสนะ แปลกๆอ่ะ คือมายองเนสเราไม่เหมือนมายองเนสของเขา ส่วนตัวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กินได้แต่คิดว่ากินแบบธรรมดาดั้งเดิมของเขาอะโอเคกว่า คุ้มราคาเหมือนกัน120 บาทรวมค่าส่ง147เราทำไว้1 อาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับมาชิมวันนี้ โอเคนะ เปรี้ยวพอดี แต่รอบหน้าน่าจะใส่ แป้งสาลีกวนให้เยอะกว่านี้แล้วก็ พวกน้ำพวก แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะดีกว่าสาลี
มาม่ามาเลเซียนะครับ Ghost Pepper นะครับ จริงๆเขาบอกว่าตามเซเว่นก็มีขายนะ แต่ว่าเหมือนจะแพง 45 อันนี้เราซื้อมา 30 กว่าบาทเอง หรือว่าแพงวะ เราจะใส่น้ำร้อนไปก่อนนะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้กินข้าวมื้อไหนเลยมาเพื่อการนี้
มาม่าสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการ ตักใส่ถ้วย อันนี้คือรู้สึกว่ามันสุกช้าจังเลย สุกช้า มากๆประมาณนึง
เดี๋ยวก็จะใส่พริกนะครับ ใส่พริกไปนะจ๊ะ โอ้ยกลัวจังเลยเขาบอกว่าเผ็ดมากอะ แต่อยากลอง
เรียบร้อยแล้วนะครับ คือจริงๆเขาฮิตกันสักปีหนึ่งแล้วล่ะแต่เราเพิ่งเจอ มาลองชิมกันดู เขาบอกว่าเผ็ดมาก คือจริงๆบอยชอบกินเผ็ดนะ มันจะเผ็ดเผ็ดซ่านๆนะ คือส่วนตัวทนไหว ทานกับกิมจิ ลองเอง โอ้เผ็ดว่ะ เผ็ดจริงอ่ะ เผ็ดจริงจังเลยอ่ะ ผมก็ทานของแจบอมสลับกันไป โอ้ เผ็ด ชอบขนาดคนชอบกินเผ็ดนะ เผ็ดเลยอ่ะ แต่ลองหากินดูครับ เกิดมาทั้งทีต้องกินให้ครบ เปรี้ยวนมเปรี้ยวเขาบอกว่ากิน นมเปรี้ยวจะช่วยแก้เผ็ดได้ เผ็ดเลยอ่ะ นี่คือไปกินเผ็ดไหมนะ น้ำตาไหลเลยอ่ะ เผ็ดจนน้ำตาไหลอ่ะ โอ้โห เผ็ดจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ แต่อร่อยนะ confirm ว่าเผ็ดจริง คลิปนี้นะครับมาม่านิชชินของแจบอมแล้วก็มาม่ามาเลเซียครับ Ghost Pepper นะครับนี่ลองไปหาทานดูอันนี้เหมือนจะมีที่มาเลเซียอันนี้ไปสั่งจากอันนี้จะเหมือนจะมีที่ 7-Eleven นะครับน่าเผ็ดจริงๆนะ ส่วนอันเนี้ย สั่งซื้อ Lazada 120 บาทราคาบวกลบนิดหน่อยครับถ้าส่งต่างหาก อันนี้ไปซื้อมา30 บาทที่แม่สายแต่ว่าเซเว่นเขาบอกว่า45เผ็ดมากอันนี้อร่อยมากส่วนตัวไม่ชอบแบบไม่ชอบใส่มายองเนสอ่ะ ธรรมดาอร่อยสุดละ ไงฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาทำเมนูแปลกๆหรือว่าใครอยากให้ไปทำเมนูอะไรก็ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ